สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 5 มกราคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมแอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 3 นะครับผมสำหรับวันที่ 3 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 กับ 7 นะครับผมสำหรับเลขที่ออกนะครับผม 1 4 3 8 7 3 สำหรับ 14 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 38 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 873 เป็นชุด 3 ตัวบนสำหรับ 1441 มาในชุดวินนะครับผมสำหรับ 73 มาเฉพาะเลขเด่นนะครับผมแอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม 8338 เกือบแตก 3 ตัวนะครับผมก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 5 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมเลขในตารางจะมี 1 4 8 6 3 2 นะครับผมมันจะอยู่ที่ 1 กับ 8 1 2 1 0 นะครับผม 1 2 1 4 1 5 และก็ 1 7 8มี 8 1 8 2 8 4 86 แล้วก็ 87 นะครับผม สำหรับเบิ้ล 11 33 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมคือ 642 นะครับผม และก็ 6 612 486 281 แล้วก็ 813 สำหรับ 1 นะครับผมจะมี 12 14 แล้วก็ 15 8 จะมี 86 84 แล้วก็ 82 เบิ้ล1188 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 642 486 แล้วก็ 813 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ